เป็นคนดังไม่ต้องวิ่งหางาน ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ จริงๆแล้วอ่ะไอ้ความดังเนี่ยบางคนพอฟังแล้วเฮ้ยฉันต้องดังแบบว่าระดับโลกหรือเปล่าฉันต้องดังระดับประเทศหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องดังขนาดไหนอันนี้เนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่าทุกอาชีพหรือว่าทุกๆบริการสามารถดังในงานของคุณหรือว่าในบริการของคุณได้มันไม่จำเป็นต้องดังระดับโลกหรือระดับประเทศสิ่งที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับผมเนี่ยอยู่ในอาชีพซ่อมกางเกงยีนนะแล้วผมเนี่ยได้สื่อสารในสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นประจำเลยได้ออกมาให้ความรู้ได้ออกมาให้เรื่องราวเกี่ยวกับการซ่อมกางเกงยีนได้บอกถึงปัญหาเกี่ยวกับคนใส่ยีนต่างๆนานาเนี่ยคือพอเราได้ให้ความรู้กับคนบ่อยๆมันจะทำให้เราสามารถสร้างภาพจำให้กับกลุ่มคนที่แบบว่าเขาสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นผมมองว่ายุคนี้เนี่ยถ้าเกิดใครต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในงานหรือว่าบริการของคุณนะคุณต้องเอาสิ่งที่คุณมีนี่แหละมาบอกคนมาบอกโลกเข้าใจอยู่ว่าบางครั้งเนี่ยงานบริการเนี่ยหรือว่าอาชีพต่างๆถ้าเกิดเรามีแค่หน้าร้านคนที่ว่ารู้ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะรู้อยู่ในวงแคบๆถ้าเกิดเราอยากจะให้บริการของเราเนี่ยไปถึงผู้คนมากๆเราต้องออกมาสื่อสารให้กับผู้คนรู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีดีในเรื่องอะไรเราเก่งเรื่องอะไรแล้วเราจะกลายเป็นคนคนดังในธุรกิจของเราไปเลยอย่าลืมนะครับจงดังในธุรกิจของคุณแล้วงานและเงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณถ้าเกิดฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็น YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผม Rush The Machine ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกับคอนเทนต์ดีๆจากผมอีกเจอกันครับสวัสดีครับ